นี่จะเป็นดวงความรักนะคะของท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะเป็นยังไงนะมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจของคุณในช่วง 30 วันข้างหน้านี้ค่ะเรากำลังจะดึงดูดพลังงานคนโสดแบบไหนลักษณะแบบใดเข้ามาหรือคนที่มีความรักอยู่แล้วค่ะความรักของคุณกำลังจะเจอเรื่องอะไรสิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้และสิ่งที่คุณจะต้องรู้วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ใบชามาเล่าเรื่องราวเส้นทางหัวใจของใครบางคนค่ะนี่จะเป็นพลังงานและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 30 วันข้างหน้านี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอด้วยนะคะท่านใดก็ตามที่เปิดมาเจอคลิปของเราฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจกดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดและทุกคนรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้ตรงกับสถานการณ์ของคุณตรงกับ energy ของคุณนะคะสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปกันได้เลยค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะตัวตนของคุณกำลังจะดึงดูดพลังงานใดและสิ่งใดกันเข้ามาเนาะใน 30 วันข้างหน้านี้ปาฏิหาริย์ในเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณจะต้องรู้ค่ะ7ถ้วยนะคะ ได้พลังงานของ8ถ้วย Page of Cups นะคะและได้ Energy นะคะของ4ถ้วยนะใครก็ตามที่คุณอาจจะเปิดมาเจอคลิปนี้นะแม่หมอเชื่อเหลือเกินนะคะว่าตัวของคุณอาจจะกำลังคิดถึงหรือนึกถึงใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นรักทางไกลหรืออาจจะเป็นใครบางคนที่ห่างหายไปจากตัวของคุณแล้วหรืออาจจะไม่ค่อยได้คุยกันคุณอาจจะเคยมีความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนที่คุณ รู้สึกคิดถึงแล้วก็นึกถึงเขามากๆเลยนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีบางเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักและความสัมพันธ์อาจจะแบบเหมือนไม่ได้เป็นไปตามใจสักเท่าไหร่นะบางคนอาจจะมีการงอนหรือมีการน้อยใจนะคะจากใครบางคนที่คุณเคยคุยเคยมีปฏิความสัมพันธ์ด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาคุณบางคนเนี่ยยังอาจจะไม่ move on จากความรักความสัมพันธ์เดิมๆนะจากปัญหาเดิมๆอะไรบางอย่างคุณยังคงรู้สึกนึกถึงและคิดถึงใครบางคนในใจของคุณลึกๆมันเหมือนมีใครบางคนน่ะที่มันอยู่ในความเหงานั้นใครบางคนที่คุณรู้สึกนึกถึงคิดถึงและโหยหานะคะแม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวตนพลังงานของคุณใน30วันข้างหน้านี้คุณจะคิดถึงใครบางคนที่อยู่ไกลๆจากคุณไม่ว่าจะเป็นการแยกย้ายไกลกันจากหน้าที่การงานจากสิ่งที่เขาต้องทำงานต้องรับผิดชอบเนาะหรือว่าอาจจะเป็นบางท่านที่มันเหมือนมีเรื่องราวอะไรบางอย่างงอนน้อยใจกันหรือว่าเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอกับคุณเขาอาจจะมาหายๆทำให้ตัวของคุณอาจจะรู้สึกเซ็งๆนิดนึงกับในสถานการณ์นี้นะคะคุณลูกอาจจะกำลังเดียวอยู่กับพลังงานของใครบางคนซึ่งเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนและราศีพิจิกค่ะดังนั้นจึงมองว่าตัวของคุณจะค่อนข้างมีความรู้สึกคิดมากกังวลใจบางคนคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนคุยเก่าๆที่หายไปบางคนอาจจะเป็นการคิดถึงใครบางคนที่มาหายๆแล้วก็ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคะตัวของคุณจะนอยง่ายนะคะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะแล้วก็เราอาจจะเป็นคนที่ติดแฟนติด skinship นะคะเราต้องการใครบางคนที่เข้ามาแบบแล้วสนใจเราตลอดเวลาเข้ามาคุยแล้วไม่ปล่อยมือไปจากเราหรือไม่หายไป ประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็บางท่านอาจจะเป็น feeling ที่แบบอยากให้ใครสักคนหนึ่งง้ออะอยากให้ใครสักคนหนึ่งใส่ใจเรามากๆนะคะ อาจจะเป็น feeling ประมาณนี้ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ แปดเหรียญ Page of the Pentacles 10ถ้วย และได้พลังงานของ Knight of Swords นะคะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้นะ จริงๆอ่ะมันเหมือนเป็น feeling ความรักความสัมพันธ์ของใครบางคน ซึ่งคุณอาจจะเป็นสายแบบทำงานทั้งคู่อ่ะ ต่างฝ่ายต่างทำงาน ต่างฝ่ายมีธุรกิจกิจการ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะคะ คุณอาจจะกำลังคบกับใครบางคน ซึ่งเขาเป็นคนที่ต้องแบกรับดูแลครอบครัวของเขาอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นบริวารนะคะ ลูกน้องนะทำให้คนของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวของคุณเท่าไหร่ ในหัวของเขาอ่ะเป็นคนคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของความมั่นคง คิดแต่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคิดถึงแต่เกี่ยวกับเรื่องราวของการอยากพัฒนาตัวเอง จึงทำให้ในบางครั้งอาจจะละเลยหรือไม่ได้สนใจคุณไปบ้างนะคะ จริงๆตัวของเราอ่ะไม่ได้อยากได้อะไรเยอะนะ แค่อยากให้เขาอ่ะรับรู้ถึงความสำคัญของเรา หรือใส่ใจเราบ้างก็เท่านั้นเองนะคะ ได้พลังงานของ Page of the Pentacles 10 ถ้วยนะคะ และ Knight of Swords เนี่ยแม่หมอมองว่าความรักสำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะ ถ้าคุณมีคนคุยหรือมีหวานใจอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มองว่ามันจะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นนะคะ คนรักของคุณน่ะอาจจะนิ่งเงียบหายเกินปกตินะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องโฟกัสกับงานกับโปรเจกต์กับการสอบกับสิ่งที่เขาจะต้องทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น หรือเขาอาจจะเป็นเสาหลักของบ้าน หรือเป็นคนที่ต้องคอยประคับประคองคนอื่นเนาะ ดังนั้นมันจึงทำให้เขาอะอาจจะไม่สามารถที่จะโฟกัสในเรื่องราวของตัวของคุณได้ตลอดเวลา Knight of Swords นะ สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือ มันเป็นเรื่องราวของการโต้เถียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ การน้อยอกน้อยใจกันในเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณลูกดวงจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ดังนั้นสำหรับในช่วง 30 วันนี้คุณควรจะคิดก่อนพูดนะคะนะเราจะสื่อสารอะไรออกไป เราจะพูดอะไรบางอย่างออกไป ต้องระวังการกระแทกกระทันกัน หรือแม้ก็พูดแล้วทำให้เกิดความรู้สึกงอนน้อยใจอะไรแบบนี้ ต้องระวังในส่วนเหล่านี้นิดนึงนะคะ Page of the Pentacles คุณอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับข้าวของของถูกใจจากคนรักคนคุยของคุณ เขาอาจจะไม่มีเวลาในการมาใกล้ชิดคุณมากมายนะ แต่จะส่งของขวัญมาส่งดอกไม้มา หรืออาจจะมอบของมีค่าอะไรบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์แทนใจให้กับคุณนะคะ บางคนคุณอาจจะได้รับของขวัญจากคนรัก เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงใกล้ วันเกิดนะคะ หรือว่าตัวของคุณกับเขาอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างเพื่อง้อกันอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป แต่มองว่ามีแนวโน้มที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่เป็นของสำคัญเล็กๆน้อยๆจากคนรักของคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของคุณน่ะมันมีโอกาสที่เราอาจจะได้ไปเจอกับเพื่อนฝูง คนรอบข้าง คนในครอบครัวของเขา คนในกลุ่มวงเพื่อนของเขา คนที่คุณทั้งสองคนอาจจะแบบเหมือนรู้จักกันอะไรประมาณนี้ ดังนั้นจากพลังงานนี้จึงมองว่าตัวของคุณลูกดวงจะมีโอกาสที่ เหมือนเราทั้งคู่จะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะแบบเหมือนได้เจอกันน้อยลงจากที่เคยคุยเยอะ มันอาจจะเป็นการคุยกันน้อยลง มันอาจจะเป็นการหันกลับมาโฟกัสแล้วก็สนใจในเรื่องราวของความมั่นคงนะตัวของคุณก็เลยอาจจะรู้สึกคิดถึงคนรักจังเลยอะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนื่องจากเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปรับผิดชอบหรืออาจจะสลับกัน อาจจะเป็นพลังงานความรักเนี่ยคนรักของคุณรู้สึกนอยเพราะคิดถึงคุณเนื่องจากว่าเราอาจจะมีเวลาว่างไม่ตรงกันแต่สิ่งที่แม่หมอรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ตัวของเขาอะจะพยายามตัดช่องว่างอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเป็นความสุขเห็นไหมมันได้ไพ่10ถ้วยนะคะ อาจจะมีการที่อย่างที่บอกเลย ทั้งสองคนเนี่ยอาจจะพากันไปเจอครอบครัวไปเจอคนรอบข้าง หรือสร้างบรรยากาศของความโรแมนติกอะไรบางอย่าง ร่วมกันขึ้นมา คนรักของคุณหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเอง อาจจะมีโอกาสตัดสินใจที่จะเดินทางไปหากัน หรือไปเจอกันเรามาดูกันนะคะพลังงานของไพ่ใบชาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับเส้นทางเรื่องราวของหัวใจนะไพ่ใบชาอยากจะเตือนอะไรนะคะ Gavel นะคะ improvement with the law นะคะบางคนอาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมาย การจดทะเบียนสมรสก็ได้นะ การเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับราชการ เกี่ยวกับงานหลักๆ อะไรแบบนี้คุณอาจจะมีการจดทะเบียนกันหรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนการเซ็นเอกสาร การทำสัญญาอะไรบางอย่าง อันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณและคนรักของคุณในช่วงนี้นะคะไพ่อยากจะบอกว่าอะไรนะ มาดูกันนะคะ Lion นะคะ time to action นะคะ ได้เวลาแล้วที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องแบบเหมือนเป็นการลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความรักนั้นมันเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น หรือคุณจะเห็นถึงการ take action อะไรบางอย่างจากคนรักของคุณนะคะ Parrot นะคะ someone will gossip about your secret นะคะสิ่งที่คุณลูกน้องต้องระวังนิดนึงก็คือมันเหมือนรอบๆตัวของคุณนะอาจจะมีคนที่อิจฉาคุณอยู่นะ หรือมีใครบางคนกำลังเมาท์มอยเรื่องของคุณนะคะ อยู่ลับหลังนะ ประมาณนี้นะ ระวังกันด้วยนะคะ Fruit นะ disappear in a friend or the lover นะคะขออภัยค่ะ disappoint นะคะ ต้องระวังการขัดใจกันหรือมีเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจระหว่างเพื่อนกับคนรักนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ Beetle นะคะ Good fortune นะ ความโชคดีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หลังจากนี้เป็นต้นไปโชคดีเรื่องอะไรคุณลูกดวงไปเช็คเอาดูนะคะนะแต่มองว่าความรักของคุณจะเกิดเรื่องราวของความโชคดีเกิดขึ้น และนะคะใบสุดท้าย a period of ill health นะคะ depression นะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนรักของคุณนะคะ ด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างทำงานหนักมากจนเกินไปอ่ะ คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องราวของการเจ็บป่วย ในเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็การแสดงออกนะคะ อารมณ์อย่าให้เกรี้ยวกราดจนเกินไปเนาะ นี่ก็คือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้ energy นี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครที่อยากเช็คดวงรายเดือนเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเนาะ อยากรู้จังเลยนะคะ ในตอนนี้คนรักคิดยังไงรู้สึกยังไง นะเขาจะ action อะไรนะคะ ตัวของเขารู้สึกรักเรามากขึ้นแล้วหรือยัง เขามีเราอยู่ในใจหรือไม่ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เขาจะให้ความชัดเจนกับเราเมื่อไหร่ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดตามหน้าจอมาได้เลยสำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ยังไงขออวยพรให้ทุกความรักเดินทางไปในเส้นทางที่ดี และขอให้คุณกับเขาได้เจอกันไวๆค่ะ